ครับผมสวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจาก Suzuki Swift นะครับ ซึ่งคันนั้นเราทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้มาด้วยอาการ น้ำยาแอร์ไม่พอนะครับ น้ำยาแอร์หายนะครับ แอร์ไม่เย็นนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น สังเกตดูที่คอมนะครับ ว่าจะมีคราบน้ำมัน มันจะออกมาจากตรงสายตรงนี้นะครับ จะมีโอลิงคาดว่าจะรั่วซึมตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะทำการ รื้อตู้แอร์มาเช็คอีกทีหนึ่งนะครับว่า รั่วไหมถ้าไม่รั่วเราก็ทำการล้างทำความสะอาดให้ลูกค้านะครับ ถ้าตู้ไม่รั่วก็เปลี่ยนยางโอลิงเส้นนี้ครับ ก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่เราต้องเช็คตู้แอร์ก่อนว่ารั่วไหมครับเบื้องต้นอาการข้างนอกที่เราเจอ กับ d-max ปี 06 นะครับ ที่ตรวจเช็คข้างนอกมีโอลิงรั่วหนึ่งตัวนะครับ เป็นสายกลางนะครับ ทีนี้ผมก็จะถอดตู้แอร์ออกมาว่า ตู้แอร์จะ รั่วไหมครับ จะรอดหรือจะรั่วครับ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ถอด ตู้แอร์ออกมานะครับ หรือคอยล์เย็นแบบสวิฟครับ แต่คันนี้รื้อง่ายครับ รุ่นนี้รื้อง่ายแป๊บเดียวออกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพารื้อกันเลยนะครับสำหรับตู้แอร์ d-max 06 ครับผม วิธีถอดตู้แอร์ d-max นะครับ d-max 06 ก็ถอดไม่ยากนะครับ น็อตไม่กี่ตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ คือมือหนึ่งถือมือถือนะครับ ถ่ายให้ดู มือหนึ่งก็ถอดนะครับ ซึ่งผมได้คลายหลวมๆไว้แล้วนะครับ เราก็จะเห็น ช่องที่เราจะเอาตู้ออกนะครับคานเหล็กตัวนี้ก็เอายกออกมาครับ มีน็อตเบอร์ 10ในรูนะครับ สองตัวนะครับ คนละฝั่งนะครับ ก็ แป๊บเดียวนะครับ นี่คือวิธีถอดตู้แอร์ d-max 06 นะครับ ง่ายมาก ไม่ซับซ้อนนะครับรุ่นนี้ น็อตก็ยิงเลยครับ เห็นไหมครับถอดตู้มือเดียวยังได้ สำหรับ d-max รุ่นนี้ครับหลุดไปแล้ว ไม่มีอะไรครับเนี่ย ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ออกแล้วครับ ยิงน็อตออกครับยิงอย่างเดียว ยิงครับยิง เหลือหนึ่งตัวนะครับข้างบน ออกมาแล้ว ทีนี้ก็ดึงเลยครับเนี่ยไม่มีอะไรครับดึงเลย เดี๋ยวครับผมใช้มืออีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ดึงออกมาก็จะเห็น ตู้แอร์นะครับ ตู้แอร์ก็จะมีน็อตแค่ข้างบนนะครับหนึ่งตัวข้างล่างสองตัว สามตัวครับ แค่นี้ครับ ถอดปลั๊กไฟออกครับเนี่ย ใช้มือหนึ่งน่าจะไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการถอดสายแอร์แล้วก็จะมาดึงตู้ออกให้ดูนะครับ โอเคครับผม ครับผม น็อตสามตัวที่ผมบอกอยู่ข้างบนนะครับข้างล่างสองตัว พอเราคลายน็อตเสร็จทำยังไงครับ ดึงเลยครับไม่มีอะไรครับดึงเลย มือดึงออกมาเลยโยกมาครับ เนี่ยแค่นี้ครับออกมาครับ ดูสภาพตู้โอ้โห โหดร้ายมาก จะรอดหรือจะรั่วครับมาดูกัน แต่ข้างนอกรั่วแน่นอนแต่ตู้เราต้องมาดันเช็คอีกทีนึงครับว่าสภาพ ค่อนข้างที่จะสกปรกมากนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะ ทำการถอดชำแหละออกมาครับแล้วก็เช็ครั่วว่าจะรอดไหมครับ โอเคครับไปดูกันครับ ครับผมหลังจากเราถอดตู้ออกมานะครับ ข้างนอกแล้วนะครับ สรุปไม่รอดนะครับ จะมีคราบน้ำมันตรงนี้เห็นไหมครับ คือเป็นคราบน้ำมันคอมน้ำยาแอร์ที่รั่วซึมออกมานะครับ เรา ไม่สามารถล้างได้นะครับคันนี้ สรุปก็คือ มีรั่ว2จุดนะครับตรงโอลิงสายที่คอมนะครับแล้วก็ ตรงคอยเย็นครับ ตรงตู้แอร์นะครับไม่รอดคือรถคันนี้น่าจะ เห็นร่องรอยไปล้างครับแต่ล้างแบบไม่ถอดออกมานะครับ ก็ถ้าเป็นรถรุ่นถอดง่ายขนาดนี้ผมว่าไม่จำเป็นต้องไปล้างแบบไม่ถอดนะครับเพราะว่ามันไม่สะอาดนะครับแถมทำให้อายุการใช้งานสั้นลงนะครับ สำหรับ d-max 06 นะครับ ทางเลือกง่ายๆกับการล้างตู้ก็แค่ พันนิดๆนะครับสำหรับ d-max รุ่นนี้ทั้งค่าแรงค่าน้ำมันคอมแล้วก็เช็คระบบให้ ควรที่จะถอดมาล้างมาเช็คน่าจะดีกว่าครับสมมติเขาล้าง ผ่านกล้องก็จะสามารถสอดเข้ามาตรงนี้ครับนี่ตรงช่องเล็กๆนี่เข้ามา ตรงไหนที่มันบังอย่างตรงนี้ครับมันจะบังไม่สามารถล้างได้นะครับแถม เวลาล้าง รู รูที่ระบายให้ฝุ่นออกก็เล็กนิดเดียวนะครับเล็กมาก ตอนนี้ก็คือตันไปแล้วครับเศษฝุ่นจะลงมากองตรงนี้นะครับพอกองแล้ว มากองตรงนี้มันก็ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้ทีนี้น้ำก็หยด มันก็น้ำออกจากรถไม่ได้ทีนี้น้ำหยดใส่พื้นอีกครับ อีกอย่างหนึ่งครับฝั่งนี้ จะไม่สามารถ ล้างได้เลยครับเพราะว่าไม่มีช่องให้ กล้องสอดเข้ามาทีนี้เราก็จะดันฝุ่นจากฝั่งนี้เข้าไปใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะมากองอยู่ฝั่งนี้ <laughs> ข้อเสียเยอะครับ สำหรับ d-max พวกนี้ถอดง่ายมากครับไม่จำเป็นต้องไปล้างแบบไม่ถอดนะครับ เห็นผมถอดแป๊บเดียวใช่ไหมครับเมื่อกี้ ถอดแทบจะไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำนะครับถอดง่ายมาก ตอนนี้ผมก็จะทำการแจ้งลูกค้าแล้วก็เปลี่ยน คอยล์เย็นออกนะครับ อาการรถ d-max คันนี้สรุปได้ว่านะครับสรุปก็คือ มีอาการรั่ว2จุดนะครับตรง O-ring ที่คอมเพรสเซอร์แล้วก็ ตรง evaporator นะครับ ผมก็จะทำการโทรแจ้งลูกค้าก่อนเปลี่ยนนะครับโอเคครับผมก็จะ ไปโทรแจ้งลูกค้าก่อนสักพักเดี๋ยวถ้าลูกค้าเปลี่ยนยังไงผมก็จะ คลิปนี้ก็จะยาวต่อไปนะครับจนจบนะครับโอเคครับผมขอไปแจ้งลูกค้าก่อนครับแป๊บหนึ่ง ครับผมหลังจาก <coughs> โทรแจ้งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าบอกว่า จัดการเลยนะครับเปลี่ยนเลยครับ อะไหล่ของเราก็มีรับประกัน1 ปีนะครับส่วน Expansion Valve ใช้ตัวเดิมนะครับคันนี้ไม่รั่ว ไม่ตันนะครับตามที่เป่าดูก็จะลองตัวเดิมให้ก่อนถ้าเย็นก็ไม่ได้เสียตังค์เยอะนะครับก็ประหยัดนะครับ ส่วนที่อะไหล่ที่เราเปลี่ยนก็จะมี O-ring นะครับ2ตัว แล้วก็ น็อตขันวาล์วครับมันไม่ดีแล้วครับ เกลียวมันหลุดออกมาเวลาเราคลายนะครับถ้าเราขันเข้าไป คอยใหม่เราเกลียวอาจจะพังได้ตัวนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เกลียวยังพอได้แต่มันหลุดออกมา1เกลียวนะครับ ก็ไม่อยาก แค่น็อตตัว2ตัวครับแถมฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์นะครับน็อตนี่แถมฟรีไปเลย หลังจากผมเปลี่ยนคอยล์เย็น ผมก็ จะประกอบเข้าตอนประกอบผมก็จะตัด เป็นช่วงที่ประกอบเสร็จแล้วก็เติมสารทำความเย็นแล้วก็ มา ลองวัดอุณหภูมิกันดูอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมได้ ประกอบเสร็จแล้วก็จะเช็ครั่วเปลี่ยนโอลิงเสร็จผมก็จะตัดไปตอนที่ผมเติมสารทำความเย็น นะครับหลังจากตอนนี้ผมก็จะทำการประกอบคืนนะครับผมโอเคครับผมก็จะทำการประกอบ เข้าที่เดิมนะครับตอนนี้ตอนถอดก็ทำให้ดูแล้วตอนประกอบก็ไม่ยากนะครับเพราะว่าถอดก็ง่ายแล้วตอนถอดก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับจะข้ามไปดูตอนที่เราเติมสารทำความเย็นเสร็จ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะให้ดูอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับผมก็จะ นำตู้แอร์ตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับผม ครับผมหลังจากที่เราได้ ประกอบคอยล์เย็นตู้แอร์เข้าไปนะครับแล้วก็ เปลี่ยน O-ring เสร็จเรียบร้อยอากาศข้างนอกนะครับ อยู่ที่ 37.8 องศาครับอากาศค่อนข้างร้อนมากนะครับ อากาศข้างนอกรถนะครับ หลังจากที่เราถอดตู้แอร์มา เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน O-ring ให้ลูกค้านะครับ อากาศข้างนอกอยู่ที่เกียบ 38 นะครับ 37.9 ส่วน O-ring นะครับ O-ring ที่เปลี่ยนออกนะครับ แข็งมากครับ เส้นที่รั่วก็คือเส้นนี้ครับ แข็งแข็งมากนะครับ ไม่สามารถงัดออกมาโดยไม่ขาดไม่ได้ ไม่มีการยืดหยุ่นเลยนะครับ หมดการยืดหยุ่นเลยครับ O-ring ที่เราเปลี่ยนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงสายเส้นนั้นนะครับ ตอนนี้แอร์เริ่มเย็นมากนะครับ ตอนแรกแรงดันก็ค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 250 ผ่านไปสักพักแอร์ก็เริ่มเย็นนะครับ ฝั่ง high ก็เริ่มลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 150 psi นะครับ ก็ฝั่ง low อยู่ที่ประมาณ 30 psi นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในห้องโดยสารครับว่า อุณหภูมิจะได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมติดเครื่องไว้ประมาณ 7 นาทีแล้วครับ เพื่อเป็นการทดลองว่า แอร์เราจะเย็นไหมครับ เพราะว่าจะลองกันแค่1นาที2นาทีมันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 นาทีนะครับ ที่ผมติดเครื่องยนต์ไว้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องโดยสาร เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากอุณหภูมิ 37 นะครับ ก็ อุณหภูมิก็ค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆนะครับ เป็น 24 23 นะครับ ลมค่อนข้างแรงมากครับ น่าจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ เพราะว่า d-max รุ่นนี้ ลมแรงจริง ๆ ครับ ยอมรับครับ แอร์ก็ค่อนข้างที่จะเย็นเย็นเร็วมาก d-max 06 ครับ แต่คันนี้เป็นรถ 4 ประตู ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าห้องโดยสารค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นรถ 4 ประตูนะครับ ทีนี้เรามาดูอุณหภูมิ หน้าช่องลมกันนะครับว่า <coughs> จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ คอยไม่ใช่ของแท้นะครับ เป็นเกรดกลางๆนะครับ ที่ผมใส่ให้ เพราะว่าถ้าเป็นของแท้ลูกค้าน่าจะรับราคาไม่ไหวนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ผมลองใส่รถตัวเองแล้วครับ ผ่านครับ ความเย็นก็ได้ แล้วก็ความทน ผมใส่รถตัวเองมา2 ปีครับ2 ปีกับ5 เดือนครับ ก็ยังไม่มีปัญหา <coughs> ถ้าได้2-3 ปีขึ้น ถือว่าผ่านนะครับดูแอร์ขนาดของแท้รถรุ่นปัจจุบันยัง3 ปีก็ถือว่าดีแล้วครับ บางคันก็แค่2 ปีเอง รถรุ่นใหม่ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิลดลงไปเรื่อยๆนะครับ กับ d-max 06 นะครับผม เราก็ทำการ test ว่า จะตัดคอมจะตัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม เมื่อกี้น่าจะตัดนะครับ ตัดที่7หรือเปล่า ไม่น่าใช่ นะครับ ดูกันไปใหม่ครับว่าจะลดลงได้เท่าไหร่นะครับ คือตอนนี้คือเปิดเทอร์โมสุดนะครับ เพื่อทดสอบความเย็นนะครับ 6.6 6.6 กลับหัวนะครับ อยู่ที่ 6.5 นะครับเมื่อกี้ตัดนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ขึ้นมาต่อที่ 7.3 7.4 นะครับ ทีนี้ก็ความทำงานนะครับ มันก็จะลดลงไปใหม่นะครับว่า ตอนนี้คือเลข 7 กลับหัวนะครับ 7.4 7.3 นะครับ เมื่อกี้ไปตัดอยู่ที่ 6.6 นะครับ ตอนนี้ 7 ตอนนี้เลข 6 กลับหัวนะครับ 6.8 6.7 6.6 ความเย็นหน้าช่องลมได้ประมาณ 6.6 นะครับ ความตัด <coughs> หน้าคอยล์น่าจะประมาณ 1-2 องศานะครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าเย็นใช้ได้นะครับ ตอนนี้เริ่มหายใจสะดวกนะครับ สำหรับสวิฟเราลูกค้ายังไม่ได้มาเอานะครับ ยังอยู่นะครับ คลิปนี้ก็มีอาการลูกค้าบอกว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ <coughs> เติมยาแอร์ 2 ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ได้ไม่นานก็หมดอีกนะครับ ตรวจเช็คผมเจออาการ 2 อาการนะครับ อาการแรกก็คือโอลิงที่คอมเพรสเซอร์ซึมนะครับ พอถอดตู้แอร์ออกมา มีคราบน้ำมันเต็มคอยล์ ผมไม่เช็คนะครับ ถ้าคราบน้ำมันมันไม่มีน้ำมันที่ไหนจะมาโดนตู้ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่เฉพาะตู้แอร์ น้ำมันจะออกมาได้ก็กรณีที่รั่วเท่านั้นนะครับผม อันนี้ผมก็แจ้งลูกค้าให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าก็ทำการเปลี่ยน แต่ลูกค้าคันนี้ค่อนข้างที่จะอยากได้รถดีนะครับ เชื่อช่างก็ได้ดีนะครับ รถคันนี้ ลูกค้าถ้าลูกค้าเชื่อช่างว่า ช่างบอกว่ามีปัญหาตรงไหนให้ช่างแก้ไขให้ แล้วก็เปลี่ยนไปงานก็จบนะครับผม ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ กับ d-max น้ำยาแอร์หายบ่อยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ สำหรับรถรุ่น d-max นะครับ ถ้ามีรถรุ่นอื่นๆ อาการแอร์ไม่เย็นแบบไหนอีกเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้FC ดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ท้ายที่สุดก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปผมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านที่ดูคลิปผมจบนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม